แจ่วครับพี่น้อง อืม สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้เปิดฉากก่อนครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับ ช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม มื้อนี้ กินซอยจุ๊ครับพี่น้องอันนี้แจ่ว อืม แจ่วขี้เพี้ยขมๆ แจ่วขี้เพี้ยขมๆพี่น้องเอ้ยฝนตกแชวๆได้ยินบ่ครับฝนตกเสียงฝนตกอืม โบ้แจ่วคักว่ะ ตัวดีพี่น้อง อืม กินซอยจุในรอบหลายๆเดือนครับพี่น้อง อืม โอ้คักคัก อืม คักแท้ วันนี้เมนูซอยจุนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ มึงหนึ่งนี่ตากฝนไปนะครับ
น้องหนึ่ง
ตากฝนไปครับพี่น้อง ตากฝนไปชื่อ อืม มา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 กินนำกันครับพี่น้องเอามาอย่างนั้นมานี่ กินนำกันเด้อครับเด้อ ซอยจุครับเอามื้อนี้ว่าท่านได้โชว์ให้เบิ่งนี่เห็นบ่ครับพี่น้องกล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดนะครับเนี่ย
ซอยจุซอยจุ
อันนี้ซอยจุนะครับ เนี่ย นี่ไปซื้อเพิ่นมาครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับเห็นแต่เพิ่นกิน ก็เลยแข่งฝนไปซื้อครับพี่น้อง <laughs> แข่งฝนไปซื้อซอยจุ
หยัง เอาอิหยัง
ป๊าดแจ่ว อืม ขม
หมูบักแตง
ขมครับพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย นี่ตับ ลองกินครั้งแรกครับผม บ่ค่อยบ่บ่ได้กินเลยครับ ลองมากินให้พี่ให้น้องเบิ่ง อืมรสชาติมันสิเป็นจั่งใด โอ้
จะมันก็แซ่บอยู่
แจ่วมันบ่เข้ากับตับนะพี่น้อง สดเอาเบิ่งอืม
แจ่วมันเป็นหยัง
ผม โอ้ อืม
อืมตับเป็นจั่งใดตับแซ่บบ่ บานบ่
แซ่บอยู่ โอ้ลืมแนวแก่ เอาแนวแก่มาเบิ่ง
แกะแกะ
อืม
แจ่วเสืองนี่สิ
อืม แนวแก่พี่น้อง แนวแก่ข้าวครับว่ะ อืม แนวแก่ข้าวพี่น้องอืม ลืมไป โอ้
อืมโออิชิ
น้ำเก๊กฮวยพี่น้อง เอาวะ
มาให้ปะกันกินข้าว
คักคักบัดนี้ กินตับไปชิ้นหนึ่งนะครับ อืม ฝนก็ตก อันนี้เนี่ยมัน เห็นไหมพี่น้องอืมอืม
โอ้
เบิ่งคักๆ กินให้เบิ่งเนี่ยเด้อครับเด้อเนี่ยซอยจุว่ะ มันขอเขามาว่า เราสลั่นขอ กินซอยจุให้เบิ่งแนวว่าซะ อืม กินให้เบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อเจ็บจี้ พ่อใหญ่ต๋อง พ่อค้าดอกไม้เพิ่นว่ากินให้เบิ่งเนี่ยหลายหลายเดือนละ ก็เลยเอามากินให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย แซ่บอยู่เด้อครับ
เขาเขา น้ำกิน
อืม เขาอิหยังมาติดมือเลยพี่น้อง แสดงว่าคนดูร้อนมันได้นี่อืม
แม่นเหรอ
อืม
เป็นเขา
มันมีแนวสดอ่ะ น้ำมันสดได้จ้ะ
นะ ไม่เชื่อ
อืม อันนั้นลวกเอา แม่บงแม่บ้านไม่กินสุกนะฮะเอ้ยไม่กินดิบ
ลวกเอาลวกเอา
อืม แซ่บแซ่บ ว้า แซ่บท้องเจ้าจ้าพี่น้องเอ้ยอืม ซอยจุ น้ำเก๊กฮวยหยังคือแสบท้องเนี่ยพี่น้อง นะ อืม
ตอนใหญ่เนาะ
น้ำยังแสบ
ตอนใหญ่โพดซอยจุ
อิหยังอันนี้เคิน นะ ขั้นหน้า
กันหน้า
เอากันเป็นอย่างพี่น้อง ไป เผ็ด
นี่หรอ น้ำมัน
ก็ดีแหละ ฝนก็ตกดินเลยพี่น้องเอ้ย
หัวหลวดดิ ถ้าสิสดน้ำร้อนไม่เย็น
ได้ยินแต่เสียงฝนเด้อพี่น้อง
คันมาแต่เว็ดอันนั้นสิซื้อเอาอยู่
มีแต่เว้นอยู่หกโมง เว้นชุดอะไร อืม
หกโมงเนาะ ฝนตก
โอ้โห คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง อืมแขกครับ เนื้อเพิ่นอยากเหนียว เหนียวแท้
มันจะเอาอ้าวเหนียวเหรอ
อ่า แซ่บแซ่บอ๋อ ใช้ไม่ทูกันพี่น้อง กินดิบได้สามสี่ตอนนะฮะอันนี้ อันนี้
ว่าเอานี่ถึงเท่าไหร่มา
เนี่ยอันนี้ไปลวกเสร็จแล้ว บ้านเราเอิ้นเอิ้นหลาด
เขาเอิ้น
อืม
โอเค ต้องเป็นขึ้น นี่อันนี้นี่ ลาดมากโอเค
มีทั้งสุกทั้งดิบพี่น้องนะ
กินละ เราไปกินดิบเนาะ สุก
ตับอีกตอนที่สองพี่น้อง
แจ่วแจ่วกับบ่ขมเนาะ
อุ้ย ตับตอนที่สอง รสชาติตับจะเป็นจะได้น้อง
น่ะ อยากกินซอยจุ๊ซอยจุ๊
หวานคือเขาว่าอยู่
กินสมใจอยาก
เมื่อกินตอนฝนตกพี่น้องเอ้ย
ของแซ่บเลย ฝนตก เขาปลาไปเนาะ
เออ เผ็ด อืม อืม แซ่บแซ่บ อันนี้กินซุก ดิบดิบซุกซุกปนกันพี่น้อง อืม
เดี๋ยว ตัวตัว ผักสด
ว้า แซ่บแซ่บ ใหญ่ข้าวอีกก่อน
แซ่บได้จนน้ำตาออกอ่ะ
ไป อืม
ฮ้อนมันลวกลิ้น มันบ่เป็นลิ้น
ครับ แซ่บ แซ่บแซ่บ เจียวกับเพชรพี่น้องเอ้ย
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ
อืม
ขัวกินกับผักอันนี้แห้งเผ็ด
อ๋อ
อืมผักอันนี้เผ็ด
ฮอด
พัดลมก็บ่เปิด
เปิดจะได้ฝนตกอยู่ ซดน้ำต้มพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วล่ะ อิ่มคักวันนี้ เป่าก่อนพี่น้องเป่าดวกปากนะครับ มันชี้ดวกดินนะ
ลวกใส่เลยดิ
อุ้ย ตะบัดตะบัดตะบัด เนี่ยสุกแล้ว จิ้มเข้าไป
ซุปเครื่องดิบมันแหละ
ครับ แซ่บแซ่บ ผมจะอยากพี่น้องเออ
จอยอยู่ว่างเนาะ
เจียวกับขมในใจพี่น้องเจียวขี้เพีย ผัก เขากับเบิร์ดเป็นหมอ โอ้ ฝนกระตก
กินมันเบิดอ่ะ กินมันเบิด
ฮะ
กินมันเบิด
กินนู่นที่ล่ะ
เบิดแล้ว
ยิ้มแหน่ทาง
อืมสองตอน กระเบิดค่ะ พอดีเสือพอดีกิน สองบาทหกสิบบาท
พอดีหกสิบบาทพี่น้อง เป็นก็ให้เยอะอยู่
สำหรับคนมากินหลาย
อืม
พอดี
กินพยายาพี่น้องเอ้ย
คนกินหลายกะคนกินหลายกะบ่อิ่ม
อืม
เพราะว่าคนที่เขากินหลายน่ะเขาบ่ได้กินข้าวไง เขากินแต่อันนี้ แต่เนื้อ เจ้าก็กินข้าวนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิร์ดอะครับพี่น้องแซ่บหลายครับพี่น้องเนี่ย
เยอะ
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับเด้อครับเด้อที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับมื้อนี้ผมศรัณย์ ชาแนลไปแล้วครับบุญขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม